ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valorant Free Fire Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นร้านค้าพเนจร Bee Brigade นั่นเองนะครับผมการันตีหนึ่งสกินถาวรใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับผมโอเคไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินอ่าผึ้งของเอ็นรันดอร์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเราจะมีโอกาสได้รับสกินนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นส่วนประกอบสกินด้วยนะครับก็ถ้าเกิดดูตามในตารางการสุ่มนะครับผมก็จะแบ่งเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นกรอบโปรไฟล์ B นั่นเองก็คือกรอบโปรไฟล์ผึ้งเนาะข้างบนจะเป็นตาเชิญสกินสุดฮิตนะครับผมประกอบไปด้วยสกินของไอริ แอนเนตและก็ลาวิลเนาะส่วนทางด้านขวามือจะเป็นตาเชิญสกินตัวน้อยน่ารักนั่นเองจะประกอบไปด้วยสกินผึ้งของเอเลนดอร์นะครับวิฟแล้วก็ตีมี่เนาะส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นตาเชิญส่วนประกอบสกินของเอเลนดอร์นะครับมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับผมมีสีส้ม สีม่วงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะเล่นกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะพาไปดูสกินข้างบนก่อนละกันเนาะเป็นตาเชิญสกินสุดฮิตนะครับผมสกินแรกก็จะเป็นสกินนี้ของไอรินะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเอง ต่อไปเป็นสกินของแอนเนตนะครับเป็นสกินระดับ legend นะครับสกินนี้ และอีกสกินหนึ่งนะครับผมเป็นสกินของลาวิลนะครับผมเป็นสกินนี้นะครับ สกินระดับ legend นั่นเอง อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตาเชิญสกินสุดฮิตข้างบนเนาะต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือนะครับเป็นตาเชิญสกิน ตัวน้อยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยก็จะเป็นสกินนี้นะครับเป็นสกินของเอเลนดอร์นั่นเอง limited สีส้มนะครับ ต่อไปเป็นสกินของวิฟนะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะครับสกินนี้ และอีกสกินนะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มของตีมี่นะครับสกินนี้ อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านขวามือนะครับ มีโอกาสได้รับกรอบด้วยนะครับผมมาก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยนะครับผมตั้งแต่ร้านค้าพเนจรนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งมันก็ราคาแตกต่างกันออกไปเนาะเริ่มต้นครั้งแรกอยู่ที่หนึ่งคูปองนะครับครั้งที่สอง หกคูปองครั้งที่สาม เก้าคูปองครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งละสิบเก้าคูปองครั้งที่หกก็สิบเก้าคูปองเนาะครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าครั้งละยี่สิบเก้าคูปองครั้งที่สิบ สามสิบเก้าคูปองครั้งที่สิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สิบสองอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนั่นเองโอกาสได้รับสกินถาวรหรือว่ากรอบโปรไฟล์อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะส่วนประกอบสกินอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คัมภีร์ขั้นสูง สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีโมจิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทรโข่งชิ้นส่วนรูนบัตรเปลี่ยนชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันสักหกครั้งละกันมาดูกันว่าในการสุ่มหกครั้งของผมเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างนะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับมาครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งคูปองจัดไปเลยเราจะได้อะไรเนาะได้เป็นโทรโข่งนะครับผมครั้งที่หนึ่งก็เกลือเลยนะครับต่อไปครั้งที่สองนะครับผมหกคูปองมาลุ้นกันดูว่าหกคูปองจะได้อะไรได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับผมต่อไปครั้งที่สามนะครับผมจะได้เกลือไหมโอ้โหได้เกลือนะครับผมได้เป็นอีโมจิเนาะครั้งที่สี่นะครับสิบเก้าคูปองก็จะได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับครั้งที่ห้านะครับสิบเก้าคูปองอีกเหมือนเคยเฮ้ยได้สกินนะครับผมอ่าคลิปนี้ไม่เกลือแล้วนะครับผมสุ่มไปห้าครั้งได้สกินเลยนะครับผมโหถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยถือว่าคุ้มเลยคลิปนี้นะครับผมมาเดี๋ยวสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่หกมาลุ้นกันดูเผื่อจะได้สกินอีกนะครับผมไม่ได้นะครับผมอ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่เกลือแล้วมาเราได้สกินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกกันนะครับผมอยู่นี่นะครับนี่ผมก็จะเลือกเป็นสกินของเอเลนดอร์แล้วกันนะครับผมเป็นสกินที่โชว์ในหน้ากิจกรรมเลยนะครับผมนี่ได้มาแล้วสกินผึ้งนะครับอย่างเฟี้ยวนะครับผมอ่าคุ้มนะครับคลิปนี้ถือว่าคุ้มเลยเป็นสกิน rare ด้วยนะครับสกินนี้นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับร้านค้าพเนจรผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มาทำการสุ่มเพื่อเป็นแนวทางละกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ